จากกระแสความสำเร็จของ Elden Ring เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำนะครับถึงความสำเร็จของสตูดิโออย่าง Fromsoftware ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสตูดิโอญี่ปุ่นเจ้านี้ไม่เป็นสองรองใครในโลกใบนี้เลยทำให้เกมแนว Soul หรือกับบางเกมเนี่ยที่เราจะใช้คำว่า soullike เนี่ย เป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายบนโลกนะครับ ด้วยความสำเร็จของ Elden Ring ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยที่ไม่เคยได้แตะแนวทางของเกมของ Fromsoftware เลยเนี่ยก็ได้ย่างก้าวเข้าสู่ gameplay ในรูปแบบที่เน้นความท้าทายแล้วเมื่อคุณเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้เนี่ยเกมก็จะมอบความภาคภูมิใจเนี่ยให้เป็นรางวัลกับคุณนะ ก็จุดเริ่มต้นของคลิปเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ผมเนี่ยนะครับ ไปเห็นคนเขาคุยกันในคอมมูว่า เกมไหนเนี่ยคือเกมที่ดีที่สุดของ Fromsoftware ซึ่งผมก็จะไม่ได้มาบอกหรอกนะครับว่าเกมไหนเนี่ยคือเกมที่ดีที่สุดของ Fromsoftware แต่ว่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผู้คนเนี่ยเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันเนาะแล้วก็ถกเถียงกันว่า ตามความคิดของเขาเนี่ยเกมไหนเนี่ยมันคือเกมที่ดีที่สุดในมุมมองของเขากันนะครับผม ซึ่งแน่นอน Fromsoftware เนี่ยก็ทำเกมมาหลายเกมมากๆแล้วเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Fromsoftware เคยทำเกมนี้ด้วยนะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะพูดถึงเกมแนว Soul นั่นแหละเนาะก็ ซึ่งเป็นปกติแหละครับก็ Fromsoftware เนี่ยเขา ประสบความสำเร็จจากแนวทาง ตรงนี้ของเขาอะนะก็คือเขาทำแนว Soul ขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะในช่วงหลังมานี้ ผู้คนในคอมมูหรือในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็มักจะพูดถึงแต่กับเกมตระกูล Soul อย่าง Dark Souls 1 2 3 หรือว่า Bloodborne แล้วก็แน่นอนว่ามันต้องมี Elden Ring ด้วยแน่นอนแหละ ก็ด้วยความที่เกมที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันมีแนวทางที่คล้ายกันเนาะมันเป็นเกมแอคชั่นแล้วก็เป็น RPG ก็ทำให้มันมักจะถูกพูดถึงแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันบ่อยมากๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับเพราะว่า ด้วยความที่แนวทางของ Fromsoftware ช่วงหลังเนี่ยมันทำแล้วประสบความสำเร็จนะแนวทางเนี้ยเขาก็เลยทำเกมแนวแนวนี้ออกมา มากขึ้นนะ ซึ่ง นานๆทีเนี่ยมันก็จะมีเกมอย่าง Sekiro บ้างแล้วก็มีผู้เล่นบางคนบางกลุ่มเนี่ยก็พูดถึงเกมนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยหรือว่ามากนักนะแต่ก็บ่อยนะเอาจริงๆก็ถือว่าเยอะมากกว่าที่ผมคิดนะพอเข้าไปดูจริงๆแล้วจริงๆก็เยอะมากกว่าที่คิดเนาะกับ Sekiro นะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงเกมแนวที่มันมีความเป็น soullike เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเกมอย่าง Demon Soul Dark Soul ทั้ง3ภาค Bloodborne แล้วก็ Elden Ring เกมพวกนี้มันจะถูกพูดถึงบ่อยมากๆนะก็เป็นปกตินะเพราะว่าเกมของ Fromsoftware เนี่ย มันแนวทางเนี่ยมันคือแนวทางที่อาจจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายเกมที่เขามักจะไม่ถูกพูดถึงเท่าไหร่นะด้วยความที่มันไม่ใช่แนว Soul โดยตรงอย่างตัว Sekiro เองที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าเราก็ยังสามารถเห็นผู้คนเนี่ย พูดถึง Sekiro กันอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะ แต่เกมที่เรากำลังจะพูดถึง ต่อจากนี้ไปเนี่ยครับมันเป็นเกมที่มีความเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มพอสมควร และแน่นอนว่ามันไม่ถูกนับอยู่ในแนว Soul ด้วยนั่นเอง แต่เกมเนี้ยก็เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของ Fromsoftware ที่ผมรักที่สุดเกมหนึ่งเลยนะ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าพวกคุณก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเห็นจากรูปปกนะนั่นก็คือ Armored Core นั่นเอง Armored Core เนี่ยเป็นเกมแนว mecha นะครับหรือก็คือแนวหุ่นยนต์นะเรียกง่ายๆว่าแนวหุ่นยนต์นั่นเอง ซึ่งตัว Armored Core ภาคแรกเนี่ยก็วางขายในปี 1997 นะครับแล้วก็ Armored Core 6 หรือ Armored Core 6 Fire of Rubicon เนี่ยก็เพิ่งวางขายกันไปสดๆเลยในปีที่แล้วนะหรือปี 2023 นั่นเอง ซึ่งผมจะไม่ได้มาไล่ประวัติศาสตร์หรืออะไรของ Armored Core นะผมก็ จะมาบอกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเล่น Armored Core ทุกภาคนะก็เคยเล่น Armored Core 2 Armored Core 4 แล้วก็ Armored Core ภาค PSP นะครับ ซึ่งในภาค 4 แล้วก็ภาค PSP เนี่ยก็เป็นภาคที่ผมเนี่ยรักมากๆเลย แล้วก็ภาคล่าสุดอย่างภาค 6 Fire of Rubicon เนี่ยก็ขึ้นแท่นมาเป็นภาคโปรดอีกภาคหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบภาคนี้มากกว่าภาค PSP นะ จริงๆตัว Armored Core 6 เนี่ยก็เป็นเกมที่กระแสดีแล้วก็มีคำวิจารณ์ที่ดีด้วยนะ ผมเองเนี่ยก็เคยรีวิวไปถึงความมันในภาคนี้นะเพราะว่ามันสนุกแล้วก็มันมากๆนะการต่อสู้ของ ภาคเนี่ยมันสะใจมากๆก็คือคุณจะได้ควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยประดุจว่าคุณเนี่ยเป็นนิวไทป์ในโลกของเกมกันดั้มเลยก็ว่าได้นะ แต่ด้วยส่วนตัวผมนะผมกลับรู้สึกว่า เกมมันถูกมองข้ามหรือมีคนให้ความสนใจในตัวเกมเนี่ยน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็นเกมแนวหุ่นยนต์แล้วก็เน้นไปในทางแอคชั่นตะลุยด่านทำภารกิจให้ผ่านไปทีละ mission นะครับ ก็ทำให้แนวทางของเกม มันไม่ได้เหมือนกับเกมแนว Souls ที่หลายๆคนคุ้นเคยกัน ก็ มันจึงเป็นน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลด้วยที่มันจะไม่ถูกพูดถึงหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกับเกมอื่นๆสักเท่าไหร่เพราะว่า มันมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าด้วยความที่มันเป็นหุ่นยนต์เนี่ย ซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ชัดเจนมากๆเลยนะเพราะว่าเราแทบจะไม่เห็นคนเลยเราไม่เห็นคนในเกมนี้เลย มันจะมีแต่หุ่นยนต์ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นหุ่นยนต์ชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเขามองข้ามหรือว่าไม่อินกับแนวเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นเกมนี้ไปเลยเนาะ ก็เลยทำให้กระแส ของผู้คนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเกมแนวนี้เกมนี้ต้องบอกว่าเกมนี้มากนักนะ แต่ด้วยกระแส การประสบความสำเร็จของ Elden Ring เนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยสนใจ Armored Core 6 กันมากขึ้นเนาะในช่วงที่มันกำลังจะปล่อยออกมาซึ่งมันก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็รีวิวที่ดีด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกมเนี่ยถูกพูดถึงในวงกว้างมากขนาดนั้นนะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่ เรียกได้ว่าเฉพาะกลุ่มแล้วก็ อยู่ในกลุ่มของคนที่ชื่นชอบหุ่นยนต์เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ด้วย เหตุนี้แหละผมจึงอยากจะมาขายเกมนี้ให้พวกคุณเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งนะว่าเนี่ยมันคือผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกชิ้นหนึ่งของ Fromsoftware เกมที่ทำให้คุณเนี่ยหลุดไปเป็นทหารรับจ้างที่มี codename สุดเท่กับหุ่นสุด cool ที่อยู่บนดวงดาวอันไกลโพ้นที่ผู้คนเนี่ยต่อสู้ทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงพลังงานที่หากว่าใครได้ครอบครองพลังงานนี้จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปในทันที เป็นไง เท่ปะเบียวทหารขับหุ่นยนต์ <laughs> คือต้องเข้าใจ ก่อนนะว่า หลายคนเนี่ยที่เขามาเล่นเกมของ Fromsoftware เนี่ยเขาก็จะ เรียกหาแบบว่าเกมที่มีความท้าทายเขาต้องการความท้าทายเขาก็เลยมาเล่นเกมของ Fromsoftware กันซึ่งก็เข้าใจได้เนาะ ซึ่งก็ถ้าจะให้พูดกันตรงๆเนี่ย Armored Core ในภาคเก่าๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่งเป็นเกมที่ยากมากๆคือในความรู้สึกวัยเด็กของผมเนี่ยมันยังคงฝังแน่นอยู่นะว่าเกมเนี่ยมันยากเหลือเกินมันยากมาก คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่านภารกิจแล้วเราต้องเอาเงินเนี่ย เอาเงินรางวัลที่เราได้จากการผ่านภารกิจเนี่ยมาซ่อมแซมชิ้นส่วนต่างๆที่เสียหายหรือว่าเอามาซื้อกระสุนที่ เราใช้ไประหว่างภารกิจนะครับถ้าเราใช้กระสุนถั่วที่ยิงออกไปเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินมาจ่ายซื้อกระสุนนะไม่งั้นก็ไม่มีกระสุนใช้ในภารกิจต่อไป ซึ่งด้วยการที่เราต้องคอยดูแลเงินตรงเนี้ยมันก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเวลาคุณจบภารกิจเนี่ย ตัวเงินของคุณติดลบจนไม่สามารถไปทำภารกิจต่อไปได้เพราะว่าคุณไม่มีเงินซื้อทรัพยากรไปใช้ในภารกิจต่อไปอ่ะ มันมีการบริหารเงินด้วยนะใน Armored Core ภาคเก่าๆแล้วศัตรูในด่านเนี่ยก็เยอะมากแล้วก็ยิงแม่งโคตรจะแม่นเหมือนกับว่าคนขับเนี่ยเป็นฮอคอายจากอเวนเจอร์อะไรอย่างนั้นเลยนะ แล้วตัวบอสที่ก็มีโผล่มาบ้าง ซึ่งบอสเนี่ยก็เร็วมากแล้วก็ส่วนใหญ่บอสเนี่ยจะมีสเปคหุ่นเนี่ยที่เหนือกว่าเราทุกๆด้านนะ คือจะบอกว่ามันโกงเราก็ว่าได้นะไม่ใช่หุ่นไม่ยอมใช้หุ่นรุ่นเดียวกับเรานะใช้หุ่นสเปคที่เหนือกว่า คือพูดก็พูดเถอะครับว่า Armored Core ภาคเก่าๆเนี่ยแม่งโคตรจะยากเลยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าผมรู้สึกว่ามันยากกว่าเกมแนว Soul หลายๆเกมในยุคหลังๆนี้อีกนะ แล้วก็ส่วนตัวผมก็คิดว่ายากกว่า Dark Souls ด้วยนั่นแหละ แต่พอการมาถึงของ Armored Core 6 เนี่ย มันก็ทำให้ทาง Fromsoftware เนี่ยเขา ต้องปรับอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะจากความยากในภาคเก่า ๆ เนี่ย เพื่อเข้าหาผู้เล่นใหม่ ๆ สร้าง Quality of Life หรือความสะดวกสบายต่าง ๆ นะ ก็เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าถึงคอนเทนต์ได้เร็ว แล้วก็ ง่ายขึ้นนะ ก็แน่นอนว่าบางจุดเนี่ยมันก็ทำให้เกมมันง่ายขึ้นจริง ๆ แต่หลาย ๆ จุดเนี่ยก็ทำให้มันเข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกขึ้นด้วยนะ อย่างเรื่องการเงินเนี่ยในภาค 6 เนี่ยก็จะไม่มีการเงินติดลบอีกแล้ว ซึ่งเอาจริงๆแค่เรื่องเนี้ยมันก็แทบจะเรียกว่าสบายกว่าภาคก่อนๆเนี่ยเป็น 10 เท่าได้เลยมั้ง เพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นปัญหามากครับสำหรับผมที่แบบว่าไม่ได้เก่งเรื่องบริหารเงินหรือว่าหลบกระสุนมากขนาดนั้นนะก็เสียเงินไปกับการซ่อม เสียเงินไปกับค่ากระสุน คือแบบโอ้โห กว่าจะได้กำไรสักทีหนึ่งเพื่อไปภารกิจต่อไปเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมง ก็ถึงแม้ว่าในภาค 6 เนี่ยจะมีอาวุธแล้วก็ชิ้นส่วน บางอย่างเนาะที่มันไม่ได้มีความหลากหลายเทียบเท่ากับภาคที่แล้วอย่างภาค 4 หรือภาค 5 นะ แต่ก็ต้องถือว่ามันมีอาวุธแล้วก็บิวให้สร้างกันพอสมควรเลยกับภาคนี้นะ ถึงจะเทียบไม่ได้กับภาคเก่าๆก็เถอะเพราะว่าภาคเก่าๆเนี่ยมันมีอาวุธให้เลือกเยอะมากๆนะโดยเฉพาะภาค 5 ที่มันมีแขนเสริมด้วย ถึงผมจะไม่เคยเล่นนะแต่ก็เป็นที่เลื่องลือมากๆนะถึงแขนเสริมของภาค 5 นะ มันทำให้อาวุธเนี่ยหลากหลายมากๆ ตัวภาค 6 เนี่ยก็ไม่ได้มี ตรงนั้นนะเพื่อสมดุลของเกมนะเท่าที่เขา ให้คำตอบมานะ แต่ก็ต้องถือว่าภาค 6 เนี่ยก็มีให้เลือกใช้กันพอสมควรเลยนะกับอาวุธแล้วก็ชิ้นส่วนของหุ่นยนต์นะ คือเกมอ่ะมันมีการปรับการควบคุมหุ่นเนี่ยให้รวดเร็วแล้วก็คล่องตัวขึ้นจากภาคเก่าๆอย่างชัดเจนนะโดยเฉพาะภาค 5 ซึ่งภาค 5 เนี่ย gameplay มันจะช้ากว่าภาคอื่นๆนะมันช้ากว่าภาค 4 ด้วยซ้ำภาคเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกับภาค 4 นะในความรู้สึกผม แต่ก็ ผมรู้สึกว่าเร็วกว่า ผมรู้สึกว่าเร็วกว่าภาค 4 นิดนึง อันนี้คือไม่แน่ใจเพราะไม่ได้เล่นภาค 4 นานมากแล้วครับ ก็ถ้าคุณเป็นคนเล่น PVP นะผมบอกเลยว่าในภาค 6 เนี่ย แม่งเร็วมาก เวลาคุณปะทะกับผู้เล่นจริงๆอ่ะที่มันมีการควบคุมที่เดาไม่ได้ ผมบอกได้เลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะเวียนหัวได้เลยนะ กับการ PVP นะ แต่ถ้าคุณไม่สนใจตรง PVP คุณเล่นแต่ PVE หรือลุยเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ย ก็ บอกได้เลยว่าเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะว่าภาคนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นภาคแรกเลยมั้งที่ Armored Core เนี่ยเขาจะเน้นไปที่การต่อสู้กับบอสเป็นหลักนะ เพราะว่าสู้กับบอสเนี่ยสนุกมากๆ ก็คือเขาออกแบบบอสได้ดีนะ คือส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาออกแบบบอสได้ใส่ใจแล้วบอสแต่ละตัวเนี่ยก็มีกิมมิค มี mechanic เป็นของตัวเอง นะ ก็มันมีความสนุกในแบบของบอสแต่ละตัวมีความน่าจดจำในแบบของมันนะ คือศัตรูรายทางเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการออกแบบที่ดีมากนัก เพราะว่าส่วนใหญ่ศัตรูรายทางเนี่ยมันเป็นพวกหุ่น mass product อ่ะหรือก็คือหุ่นผลิตจำนวนมากนะครับ แต่มันก็จะมีหุ่นระดับ elite เนี่ย คอยทยอยโผล่ออกมาสู้กับเราให้เราท้าทายอยู่ตลอดทั้งเกมนะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเจอแต่หุ่น mass product ทั้งเกมเนาะ ก็เกมเนี้ยมันมีจังหวะ การเล่นจังหวะการต่อสู้เนี่ยที่เร็วมากๆ เสียงเอฟเฟกต์ที่มันสะใจนะครับ การเคลื่อนที่อิสระรวดเร็ว แล้วก็ศัตรูเนี่ยมันจะอยู่ทุกทิศทางของคุณเลย คุณเวลาคุณเล่นเนี่ยคุณต้องตื่นตัวอยู่ตลอด เพราะการโจมตีของศัตรูเนี่ยมันมาได้จากทุกทิศทางเนาะเพราะเราเนี่ยขับหุ่น แล้วมันก็เลยทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันเป็นไปได้แทบจะทุกรูปแบบเลย missile แล้วก็ห่ากระสุนทั้งหลายเนี่ยมันก็มาได้จากทุกทิศทางเหมือนกันนะ360 องศาเลยก็ว่าได้นะครับ คือคุณเนี่ยจะต้องเตรียมตัวที่จะพร้อมรับกับทั้งการโจมตีระยะใกล้แล้วก็การโจมตีระยะไกล คือ บางครั้งเนี่ยการโจมตีระยะไกลเนี่ยมันก็ไกลมากๆนะ คือมันเป็น sniper ส่องมายิงเราอ่ะเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะหลบการโจมตีทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ คือถ้าคุณได้ลองเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยจะเปิดประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากเกมไหนๆของ Fromsoftware แน่นอน นอกจากว่าไปเล่น Armored Core ภาคเก่าๆนะ คือมัน Armored Core มันมีความเป็นเกมที่เฉพาะทาง ต้องบอกว่าอย่างไรมันมีความเป็นแนวทางของตัวเองอะครับ มันไม่เหมือนใคร มันไม่เหมือนเกม Soul มันไม่เหมือน Sekiro มันคือ Armored Core อะถ้าคุณได้ลองเกม Armored Core คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันคือ Armored Core นะมันจะให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนเกมไหนๆเลยของ Fromsoftware นะครับ ก็ยิ่งถ้าคุณเนี่ยเคยเล่นมาแต่แนว Soul แล้วอ่ะผมบอกเลยว่าเกมนี้อาจจะเปิดโลกคุณได้เลยนะ มันอาจจะทำให้คุณชอบแนวนี้ได้เลยด้วยซ้ำ คือถ้าคุณคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนเกมของ Fromsoftware อย่างเหนียวแน่นแล้วก็เนี่ย ผมก็แนะนำสุดๆเลยนะว่าคุณก็ควรจะลองเล่น Armored Core 6 นะ เพราะมันเป็นภาคที่เข้าถึงง่ายที่สุดแล้วในบรรดาภาคทั้งหมดอะ แล้วก็ Armored Core 6 เนี่ย ก็ยังมีผู้เล่นที่เขาเล่น PVP กันอยู่แทบตลอดนะครับ บางครั้งผมก็จะแวะเข้าไปใน PVP บ้าง คือผมก็ไม่ได้ PVP เก่งหรือว่าบ่อยมากขนาดนั้นนะ แต่ก็เข้าไปแบบว่าบิ้วหุ่นเล่นๆ แล้วก็ลองไปสู้กับคนดูมันก็สนุกดี คือถ้าคุณได้ลองเล่นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ย แล้วคุณติดใจเนี่ย ก็ลองไปหาภาคอื่นมาเล่นดูก็ได้นะครับ ถึงในภาคอื่นๆเนี่ยจะมีแค่ในเครื่อง PlayStation อย่างเดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีแต่ในคอนโซลอย่างเดียว ในภาคเก่าๆกูนะ แต่ในภาค 6 เนี่ยมันจะมีบน PC บน Steam ด้วยนะ ก็ลองไปหามาเล่นกันดู ก็จุดประสงค์ของคลิปเนี่ยจริงๆก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเกมดีๆเกมหนึ่งจาก Fromsoftware นั่นแหละ เพราะว่าผมได้เห็นผู้คนเขาพูดคุยกันถึงเกมจาก Fromsoftware แล้วอ่ะ มันไม่มีใครพูดถึงเกมนี้เลย ผมแปลกใจมากนะ นี่มันยอดเกมยอดแฟรนไชส์ที่มีมาถึงตั้ง 6 ภาคเลยนะ Fromsoftware ทำเกมนี้มา 6 ภาคแล้วนะทำไมไม่มีใครพูดถึงเกมนี้เลยอ่ะผมแปลกใจมาก ก็ มันพอมันนึกดูเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเพราะความเฉพาะทางที่มันเป็นแนวหุ่นยนต์ แล้วก็ผู้คนก็อาจจะไม่ได้อินกับแนวนี้มากขนาดนั้นนะ ซึ่งผมแอบเสียดายแทนหลายๆคนน่ะ ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ย เป็นแฟนเกม Fromsoftware นะ แต่ไม่เคยเล่น Armored Core เลย ผมแบบ เฮ้ย พี่ชาย ถ้าคุณเป็นแฟนเกม Fromsoftware คุณต้องลอง Armored Core นะ คุณต้องลองไปเล่นดู แล้วคุณถึงจะบอกได้ว่าคุณนี่แหละแฟนตัวจริงของ Fromsoftware เพราะว่า Armored Core เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน best franchise ของ Fromsoftware เลยก็ว่าได้นะ คุณต้องลองนะ คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนแนว Souls ที่คุณคุ้นเคยซะทีเดียวหรอก แต่ อย่างที่ผมบอกมันจะให้ประสบการณ์ที่คุณหาที่ไหนไม่ได้จากเกมอื่น แล้วก็มันจะให้ประสบการณ์บางอย่างที่คล้ายกับเกมแนว Souls ที่คุณชอบเล่นแน่ๆแน่นอนอ่ะคุณจะต้องได้ประสบการณ์นี้แน่นอน นั่นก็คือการไปสู้กับบอสแล้วก็ตายซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งแน่นอนครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วกับเกมของ Fromsoftware นะ เราต้องเข้าไปสู้กับบอสเรียนรู้แล้วก็ตายซ้ำไปซ้ำมานะ ก็ถ้าคุณชอบเรื่องตรงนี้นะว่าสู้กับบอสแล้วตายซ้ำไปซ้ำมา ผมก็หวังว่าคุณจะสนใจเกมนี้นะกับ armoredcore6 Fires of Rubicon นะ ผมอยากจะขายนั่นเอง เพราะว่าเห็นแล้วแบบว่าแอบคิดในใจทำไมไม่มีใครพูดถึงเกมนี้เลยว่าโอ้โหผมนี่รักเกมนี้มากๆเลยนะกับ ไม่มีใครพูดถึงเลยนะกับ Armored Core เนี่ยผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วเรา ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คนเนี่ยรับรู้ถึงความเทพของ แฟรนไชส์ Armored Core นี้นะ ซึ่งก็เข้าใจได้ครับว่า <laughs> มันเฉพาะทางไปหน่อยสำหรับหลายๆคนนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลองเปิดใจกันดู โดยเฉพาะคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ย เฮ้ยฉันน่ะเชี่ยวแนว Souls แล้วอะไรอย่างนี้ ฉันแฟน Fromsoftware อย่างเหนียวแน่น พอถามว่าเคยเล่น Armored Core ไหมไม่เคยเล่นแบบ ลองเลยฮะ ถ้าไม่เคยเล่น Armored Core คุณต้องลอง นี่เป็นหนึ่งใน best franchise ของ ค่ายนี้เลย เป็นหนึ่งใน best franchise ของ Studio From Software เขาเลยนะ ก็ทำมาถึง6ภาคถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ทำ6ภาคหรอกครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ น่าจะหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ก็โฆษณาอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะคือช่องผมเนี่ยสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะขั้นต่ำก็คือ20 บาทก็คือมีแค่ราคาเดียวนั่นแหละครับ20 บาทก็สมัครเข้ามาได้เอาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรให้ดู มากนักนะ คือยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเป็นสมาชิกแล้วจะมีอะไรให้ดูในสมาชิกอะนะแต่ก็มันก็เป็นช่องทางที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถสนับสนุนผมได้นะ20 บาทเท่านั้น หรือว่า ถ้าไม่สะดวกที่จะ สมัครสมาชิกเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือว่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันได้ เสมอนะแค่นั้นเอาจริงๆแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมโดยตรงและไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกก็ได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีกำลังทรัพย์หรือไอ้นี่ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เนาะได้มาเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับผมนั่นเองนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปArmored Core นั่นเองนะก็อยากให้ทุกคนได้รู้กันว่านี่เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ที่เจ๋งมากๆของ Fromsoftware อีกเกมหนึ่งนะ พูดอวยแล้วอวยอีกพูดง่ายๆว่าคลิปอวย Armored Core นั่นเอง โอเคครับไม่มีอะไรแล้วก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันไปแล้วครับสวัสดีครับ